ได้ไหมครับ
อันมาแล้วค่ะ
อันนี้แกงแกงอยู่ครัวไง
ถ้วยถ้วยโฟมครับ
อร่อยมาก
อันนี้แกง
แกงหมกหุงใส่
บักฮุงใส่
กิน กะเพราเคียงไหน
สั่งเลยครับ สั่งเลยทางในเพิ่นกำลังขาไก่ยงหัน
มีข้างหน้าอยู่บ่
เพิ่นกำลัง
อีแม่ตื่นไป
อุ้ยตื่นแต่โดดแล้ว
คือเป็นบ่ซื่น
อ๋อไอ้ที่เหรอ
บ่ซื่นจะได้เบิ่งแก้วแล้วถือเนี่ยพุ่น
พี่กลับมา
อืม
บ่ตื่นจังไดเปิด
อืม
สวนดิ
โทรศัพท์มาก็ได้รับเงินเราสดชื่นแล้ว
ฮะ
ว้า
โอ้โห
โอ้แต่เหลือใจแต่เนาะบัดนี้
ขิงมาก
จริงมาก
หิวเหรอว่าอะไร
เจ้าโอนตังมาผ่านตลอด
ขิงขิง
จริงเหรอ
ค่างาน
สุดยอดเลย
เปอเปอ
น่ารักเสมอซอนุช
ยิ้มแป้นแล้วพ่อล่ะพี่น้องวันนี้บ่ต้องถ่ายคลิปเด้อให้ล่ะก็เพราะกันใส่ถ่ายพ่อ
ง่ายอยู่นะ อืมเท่าไหร่มากก็ไปลงทุนอีก
แล้วไปซื้อลำโพงมาอีกแล้ว
แต่ว่าก็โอนให้ไปจะสร้างต่อแล้วว่ากัน
อยู่ได้ประ
ได้ฟังไม่เท่
อยู่ได้ประพอสิบนาทีดอกเงินน่ะ
เป็นเครื่องเสียงไหม
แต่พี่น้องเตรียมเจอกับเครื่องเสียงใหม่
แล้วก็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 
เบียดหนัก
อืม
กะเพราเชียงไหนเมียน
เครื่องเสียงยกเซ็ตไม่หมด
ๆ อาหารครัววันนี้ แกงหมูใส่บักหูอร่อยมาก
อะไรอ่ะคุยกับใคร
เครื่องเสียงใหม่เมียใหม่
อือบ่ไม่แต่เครื่องเสียงไม่แต่
อี
อืม
เครื่องเสียง
มันต้องคุ้มสองวงเด้
อืม
แผนกบัญชีมันต้องมีสองวงเด้
แม่นอยู่แม่เขาก็ต้องมีผัวสองคน
อืม
โอ้ย ฉันเฮ็ดได้ทุกอย่างค่ะ
อ่า
อ๋อ
ทุกมื้อนี่
เอาแล้วบัดนี้เฮา
ทุกมื้อนี่ทั้งใจลูกน้องเอง ทั้งเฮ็ดคลิปให้ถ่ายคลิปให้เฮ็ดเอาเองทุกอย่าง
นั่นล่ะมันหา ที่หาคน ที่หาคนแบบนี้
แบบนี้
อีกแค่คนแต่เด้
บอ
ฝากสมัครคอมเมนต์ใต้คลิปเนี่ย
ต้องหามาซอย อ๋อ
ค่ะคอมเมนต์ใต้คลิปผู้ใดสนใจสมัคร
เฮ็ดเฮ็ดเองทุกอย่างค่ะ อันถึงส่งระยะทางให้สอบว่ามื้อนี้แล่นจากกิโลกิโลเฮ็ดเอาเองได้เบิด
บอบอ เรายานจะเมื่อยเราก็ต้องหาอีกคนหนึ่งมาซอย ซอยกัน
สามสี่ห้า
บ่ได้ยากเลย
โอ้นี่ ขอบคุณขึ้นใต้น้ำนะครับนี่
อ่าคืนใต้น้ำก็มีบนนี่
ข้าวหมูสับค่ะ
เพิ่นซื้อบัตรออนไลน์ นี่
กินเอาเลย
พี่น้องเขา
ของสับเหรอ
คุ้มเลยเลยครับ วันที่สิบ
พุ่นพุ่น
ห้าสิบหกสิบเจ็ด
ของของเลย
มาค่ะพี่น้องบัตรกลุ่มปิดสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดมีดำดง
อืม
พี่แมนมานี่บ้าง
พี่แมนมณีวันแล้วก็น้องดำดิ่งค่ะ
ส่งลิงก์ให้เพิ่นก่อน
นู่นเลยนะคะ
ดำดึกดำดืย
ดำดิ่งไปดำดึบดำดุยดำดุย
เราเป็นดำดาก น้องดำดาก
โอ้ดำดากกับมิ้นขี่โพเลยเพื่อนเมนูประจำค่ะ
ครับแล้ว
อ๋อมีปลาหมึกความเตี่ยพี่น้อยมีปลาหมึกความ
เอาบอก
แต่เขาบ่อยากกินกับเขาอืมแซ่บอยู่เด้แกงอะไร
เอา
อืม
ที่รักลาดิ
กลับบ้านวัน
เอากลับบ้านแล้ว
ไปโรงเรียน
กับกับผู้มาขึ้นนี่เลยนาน
พี่เอ้ย กินข้าวหน่อยเด้อพี่ พระเอกผู้ไม่เคยขาดติบข้าวน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอน่ะ หันกล้องเบิ่งเธอก่อน
อืม
เธอว่าฉันบ่ทันได้ตื่นหันหน้ามา
อืม
ตื่นไป
อีนี่แห้งเปื่อย
เขาเรียกว่าจิตตื่นรู้ จิตตื่นกายไม่ตื่นก็ช่างมัน
อืม
โอ
เถอะ
้
เป็นมันจิตตื่น
อืม
จิต
จิต
จิตแตกตื่น
จิตตื่นว่ามันตื่นอย่างเด้ตื่นจะคลองไหม
อุ้ยแรงมาก พระเอกอะไรปากคอรร้าย
อันนี้แค่เบาๆนะ
อืม
อันนี้คือให้เกียรติกล้องแล้วนะ
โอ้ย
เอา ป้าดู
ถ้าหลังกล้องคือหนักกว่านี้มากเลยนะ
เอาอันนั้นอย่างโอกะเพราหมู เอาไม่ได้อันเป็นตาแซ่บแท้
ครับ
อันนี้ อันนี้หลัง
ทั้ง
คะน้า
ครัว
เบิดทุกอย่างแหละครับ
หมูชิคะน้ากุ้งสดอร่อยนะ
อันนี้หลัง อันนี้หลังครัว
ไปใส่ระประจักษ์ใช้อ่ะอ๋อ
เห็นแล้วมาแล้ว
อืมครับ
บื้อเสียงฟัก
วันนี้
ไอ้โจแล้วก็ยิ้มดีแต่ว่า
บอเสือมันพุ่งมันออกเรื่องเลยอยู่
นายอิ่มเอมมากพ่อโจ
อืมไปออเลย ตอนหอยอยู่คือเป็นไหนเหี่ยวดอกว่าใส่เข้าไปแล้วหน่ายิ้มเลย
มันอยู่ในถุงว่ามันน่าเหี่ยวอ่ะ
เป็นน้ำข้นใส่อยู่เลยเนาะ
ไม่ตอนหอยตอนหอยอยู่ที่ไหม
อ๋อ
ขนาดใส่นี่นาบูดด้วยดิ
อืม
แล้วก็ต้องใส่ตรงไส้เลยดิ
ฮะอุ้ยไซส์หนูมันขนาดเบอร์เอสหนูยังเหี่ยวอะค่ะ
ป้าเบิ่งอันนี้ไปอีกพอดีคนเบิ่งล้านหนึ่งไหม
อิหยัง
นะครับ
นี่ก็
คลิปใดนี่
เห็นไหมล้านเอ็ดแล้วไหม
โอ้โห
คลิปไหนโอ้
ไหน
เอาเมื่อวานนี่บ่
นี่ไหม
เมื่อคืนนี่บ่
ต้องเฮ็ดดูดูได้เสียนนท์
โอ้ยคลิปนี้โดนโดนดึงหูไหมเหรอ
แมน
อืม
ไอ้คลิปนี้โดนดึงหูนี่จำ
โอ้คลิปนี้
เออ
ได้
อัน
คลิปเด็ดตัวนี้คลิปปรับเส้นนี่ตัวนี้คลิปนี้
เออ
ดุงเดินดุงหู
คลิปชาติให้ คลิปนี้เสี่ยงชีวิตที่สุด
พักเดียวพักเดียวดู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 กลับไปกลับไปไปไปพักเดียวพักเดียวไป
ก็แหละ
เดินกระชากหูเข้าหลังเวทีแล้ว
โอ้ย
ว่า
พี่น้องนี่หมด
บอกด้วยวันนี้จะมาถามอยู่ว่า
จุดจบ
เสียหูยังอยู่เปล่า
จากผลพวงของเมื่อคืนค่ะ
ใช่
หูเริ่มจะไม่มีแล้วค่ะตอนนี้
บอ
ดึงหัวเขาก็ดึงหูขึ้นแล้ว
คนเฮาน่ะ ถ้าเอาชีวิตจริงมาใส่คนจะเบิ่งหลาย
โอ้ยข้าจะกาวอ่ะ
มันสิเรียนดีเด้อ
อืม
เด่นสมจริง
มันสิเรียนสมจริงเพราะว่าเอาชีวิตจริงมาใส่
จริงมันก็ อืม
แม่บีแห้งสมจริงค่ะ
เนาะแม่บิงปกติเราตบพุ่นเด้ออกกล่องซื่อได้น่ะ
แล้วเก่งใจกล้องด้วยเหรอดิ
เราเก่งใจกล้องซื้อเราให้เกียรตินะ
อืม
ให้เกียรติท่านผู้ชมมันซื้อด้วยนะ
เอาแล้วก็เป็นหนาเลี้ยวๆขึ้นแล้วจอยลงมา
ใช่น้ำก็น้อยจะได้หรอ
โอ้ยแม่เอ้ยถ้าเจ้าจอยเจ้าสิบ่หนาน้อยกว่าหลาพุ่นติเจ้าสิเหลียทอดสองนิ้วนี่ล่ะ
ถ้าถ้าจอยนี่คือหนาตอบเลย
บ่หนาเจ้าน้อยแฮง
หนามันหน่อย ถ้าจอยลงนี่คือแบบหนาตอบเลย
ตอนทางเข้ามาเนาะก็บ่เป็นตาว่ายี่เป็นแบบนี้เด้เนาะ
ทางเข้ามาวิผมเข้ามา
ว่า
เอ้าทางมันแคบ
ที่ได้เข้ามาเนาะกว้างเดินมีฮอดโดม
ไม่มันเข้าได้สองทางนี่โรงเรียนอ่ะ
เฮามาทางลัดบ่
เข้าได้สองทาง มันมีทางนู้นทางเป็นทางหินคุกอ่ะ
อืม
มันจะโค้งมาแล้วจะเป็นลาดยาง
มื้อนี้ทู่เด้อ
บ่
ฟืดฟาดเลย อันนี้แปดแปดตัว
ขอไวไฟไปยัง
สติวเดน
แปดแปดโต
อยู่เด่น
Student บอ
แปดแปดตัว
อุ้ยคือแต่งตัวน่ารักแท้
มันบ่มีกางเกงใส่ละแม่
ปาดดาราไหมคุณปาด
เนี่ยซุปเปอร์ตัวซุป
ปาดปาดดาราไหม
ซุปเปอร์ตีนไก่ต้น
อุ๋งอิ๋งเห็นกันสิว่า อีใหญ่ล่ะขอล่ะแต่งตัวเรียบร้อยล่ะจักมื้อแหน่
นี่ก็มันยิงว่าอั่น
ใส่แต่เสื้อหมา
เราเสียหมาใส่สิมันต้องใส่เสียหมาจากมือเด้อ
พ่อกินแล้วสิสวัสดีครับ
เหี้ยก็สิเซ็กซี่แหน่จักหน่อยน้องก็สกัดดาวรุ่งตลอด
เออเก้าอี้นี่มันบ่เป็นตาแตกเนาะแข็งแฮงตัวจักบาทเนี่ย
โอ้
หนาดีเนาะ
อุ๊ยสดชื่นแรงสดน้ำซุป
เฮ้ย
ครัวสาวน้อยค่ะ ร้านอาหารประจำสาวน้อย
เบิ่งแล้วก็ยิ้มแหม ถ่ายไปแล้วก็ไปเบิ่งอีก อันเมื่อคืนนี่แม่น
ตอนจะนั่ง
หาพ่อแม่ลูกเพิ่นแหม
อ๋อเออ
โอ
อ๋อ
แมน้
ย
แต่ฮักเลยเนาะ
พ่อโจบ่
เออ
โดนๆได้เห็นภาพนั่นน่ะ
คันซ้อใส่ชุดสีเดียวกันอีกที่จังเลยปิด
เนาะแมน
บอก
ฤดูกาลบอกซ้อตัด
บอกคุยเอตัดให้เราอีก
เบิ่งแล้วก็ยิ้มไป
สี่คนพ่อลูกใส่ชุดคือกัน
อืม
แม่นุชเขาเลยว่าแม่นุชบ่คือหมู่ตัดให้แม่นุชแหน่เด้อว่าซั้นค่ะ
ว่าเมื่อคืนแม่เจ้าภาพขึ้นไป
ลำแพนใส่
ซอย
อันแม่น้อยก็มู่น่ะใส่ชุดเต็มเปี้ยเลย
ใส่ดัก
แขนคอรอเลย <laughs> ลำแพน
นานมาแล้วเห็นบ่เนี่ย ได้เงินมา
รายจ่าย
ใส่ลาพี่เอสอ่ะ
ต่อคิวเป็นแถวค่ะ
พี่เอสทักมาแล้วตั้งแรงมาแล้ว
โอ๊ยมื้อนี้สดชื่น
อืมนั่นหาหาโมงแรงพุ่นเนาะ
นอนยาวเลยเหรอ
นอนยาวเลย
หกชั่วโมง
อ่า
เนี่ยพูดพี่น้องว่าแต่หนูบ่นอนหนู
หกชั่วโมงที่ไหน มาตามรถก็หลับมา
หลับ
เห็นจอดอยู่ปั๊มเดียวกันอยู่
บนรถก็หลับมา ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งพุ่นน่ะ
ถึก
ไปแอบมองอยู่ นะอะไรจอดอยู่ปั๊มเดียวกันเนอะ
เห็นฮอด FC พู้นแหล้ว
เออ จอดนอนอยู่นอนอย่างนี้
FC ส่องรถเอารถป๋อมแป๋มตัวนี้ว่าซั่นเจ้าของรถนอนอยู่
อ้าปากไง
อืม
โอ๊ย
เอาอีหลี
อีพ่อพ่อออกคลิป เดี๋ยวผู้น้องสิรู้
เออ เออ
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ